เหมือนกับล้อไฟถูกจักรยานนะครับรู้สึกว่า
สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วครับผมกับช่อง KHAK Channel นะครับ วันนี้ถ่ายเองเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมา เปลี่ยนศรนะ เนี่ยครับผมศรตัวที่ผมเคยเติมน้ำยาแอร์เมื่อคลิปที่แล้วเนาะ ขออนุญาตเปิดฝาก่อนนะครับ ก็เป็นศรตัวนี้นะครับ ที่มันรั่วนะครับ เป็นศรฝั่งโลเนาะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาถอดศรนะครับ อุปกรณ์ผมก็ได้เตรียมไว้แล้วครับก็ มีเกจวัด นะครับ ต่อสายโยงไว้แล้วแล้วก็ จะมีตัว น้ำยาแอร์กระปุกเดิมเลยครับจาก รอบที่แล้วเนาะ แล้วก็ จะมีศรตัว ที่สั่งมาใหม่นะครับ สำหรับ chevrolet aveo นะครับของผมนี่ น่าจะเป็นตัวละห้าบาทครับผมได้สั่งมาไว้สองตัว นะครับ แล้วก็จะมีตัว แจถอดศรนะเนาะ นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเรามา เริ่ม ขั้นตอนแรกของวิธีการถอดศรเลยครับผม ครับผมตอนแรกเราก็มาเริ่มใช้ตัวเกจวัดแรงดันก่อนเลยนะครับทุกคน ผมจะใช้ สายตัวนี้ นะครับ เข้ากับฝั่งโลเนาะแต่ก่อนอื่นต้องปิดเกจให้เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็ ใส่ โอเค อันนี้ แรงดันขณะที่ ที่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องรถคือไม่มีเลยนะทุกคน ไม่มีแรงดันเลย นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปสตาร์ทเครื่องรถดูนะครับทุกคน สตาร์ทเครื่องรถก็ไม่มีแรงดันนะครับ นั่นแสดงว่า ในระบบเนี่ยได้รั่วซึมออกไปหมดแล้วนะครับทุกคน จากนั้นนะครับเราก็ทำการกด ไปดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับทุกคน เนี่ยพอเราดับเครื่องยนต์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาทำการถอดศรกันนะครับ ปลดออก นี่เลย ระวังนะครับเวลาวางสายให้วางด้านนอกแบบนี้นะฮะอย่าหย่อนลงข้างในเครื่องนะครับอันตรายมากนะครับ อาจจะทำมือเดียวนะครับทุกคน นะครับ ใช้เกียร์ตัวฝั่งเล็กนะครับผม ค่อยๆคลายนะครับตอนแรกค่อยๆหมุนคลายออกมานะครับ เนี่ยฮะถอดไม่ยากนะครับทุกคน ออกมาแล้ว นี่ครับตัวเก่า เดี๋ยวเรามาลองวางดูตัวเก่าเทียบกันก่อนนะครับ นี่ครับทุกคน ตัวเก่ากับตัวใหม่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา เริ่มใส่กันเลยครับ ก็ไม่มีอะไรทุกคนก็แค่ขันเหมือน เหมือนกับเราใส่จุกจักรยานนะครับรู้สึกว่า เหมือนกันเลย <laughs> นะครับ อันนี้หมุนเข้าไปแน่นๆนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วแล้วเรามา แล้วเรามาเติมน้ำยากันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับวิธีเติมน้ำยาเราก็จะทำการ เสียบ ตัวสายสีน้ำเงินที่ต่อจากเกจแบบนี้นะครับ ให้ดังจิ๊บแค่นี้แหละครับผม ก็เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เลย น้ำยาแอร์นะครับของผม วิธีการเติมน้ำยาแอร์ก็บอกไว้แล้วล่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็หาที่ตั้งนะครับ หาที่ตั้ง มาครับทุกคนเราก็จะมาสตาร์ทเครื่องกัน โอเคพอเราสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะทดลองเปิดแอร์ดูนะครับทุกคน ตั้งกระป๋องดีๆนะฮะอย่าให้ล้มนะครับผม โอเคมาลองเปิดแอร์ครับ ผมเปิดแอร์ไว้ที่สุดเลยนะครับแอร์นี่ก็เปิดสุดเหมือนกันนะครับผม แล้วเรามาวัดเรื่องอุณหภูมิดูนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณสามสิบ สามสิบสองเนาะ อากาศวันนี้ผมอยู่ในร่มด้วยครับก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ลองดูทีนะครับ แสงก็เนาะ โอเคนะครับสามสิบหกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำยาแอร์เข้ากันเลยนะครับผม แต่ว่าการเติมน้ำยาแอร์ผมก็ต้องเร่งเครื่องไว้อยู่ที่ สองพัน รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบนะครับ ส่วนวิธีเร่งเครื่องของผมนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับผม ในการที่เราเติมคนเดียวเนาะ อาจจะสั่นนิดๆนะครับทุกคน ผมจะใช้วิธีการอันนี้ผมคลายไปแล้วนะครับทุกคน ครับตรง นะครับ ตรงคันเร่งเนาะ ผมทำการหมุนหมุนบิดเข้าไปเลย ยังไม่ถึง สองพัน นะครับทุกคน เนี่ยครับ แอร์อยู่ประมาณ สองพัน รอบนะครับถึง สองพันห้าร้อย รอบก็ได้นะครับ แล้วเราจะมาเติมน้ำยาแอร์กันนะครับ มาครับทุกคนขั้นตอนต่อไปเราก็มาเปิดฝาน้ำยานะครับหมุนขึ้นให้สุดเลยนะครับทุกคน เพื่อถอดเข็มออกนะครับ โอเค เราก็ตั้งไว้ดีๆนะครับทุกคน แล้วก็มาต่อ เปิด เดี๋ยวสักครู่นะครับ ล้ม <laughs> อ่า เราก็เดินเครื่องไว้ที่ สองพันห้าร้อย เหมือนเดิมแล้วเราก็มาเปิดเปิดตัวเกจนะครับ อันนี้เปิดปั๊บแล้วก็ปิดเลยนะครับพวกควบคุม เปิด ปิด เปิดปิดเป็นจังหวะจังหวะไปนะครับ ปิด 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 เปิดแล้วก็ปิด เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันสักนิดนึงครับ นะครับผมเอาไว้ประมาณนี้ นะครับ ก็น้ำยาแอร์ยังไม่ได้ ยังไม่ถึงนะครับเปิดอีก อันนี้น้ำยาแอร์น่าจะหมดนะครับ อ๋อหมดแล้วครับทุกคน อ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่ แต่แรงดันมันอาจจะน้อยลงอ่ะเนาะ เราจะเติมเข้าไปอยู่ที่ประมาณสามสิบนะครับทุกคน เปิดแล้วก็ปิด ไปเรื่อยๆครับจนกว่าน้ำยาเราจะพอ ผมน่าจะเติมไว้ประมาณนี้นะครับ มานะครับทุกคนเราก็จะมาลองวัดอุณหภูมิดูอีกทีเนาะหลังจากที่เรา ปล่อยเครื่องยนต์เดินไปเรื่อยๆเนาะ โอเค สิบหก โอเคครับทุกคนแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ ก็เดินเครื่องไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยนะครับทุกคน ผมก็จะเติมไว้ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเควัดก็เดี๋ยว น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ เราก็ทำการ ปิด แต่ตอนแรกเราต้องปิดเกจเกจนี้ผมปิดตั้งนานแล้วนะครับปิดตั้งแต่เราเติมเข้าได้ระดับแล้วนะครับ แล้วเราก็มาทำการปิดปิดตัวนี้ก่อน มันลงนะครับ โอเคปิดเรียบร้อยนะครับผม เราก็มาทำการถอด ถอดตัว ขึ้นนะครับ โอเค นะครับทุกคน แล้วก็ เก็บอุปกรณ์ ลงนะครับ ขออนุญาตวางกับพื้นก่อนนะครับทำคนเดียวอาจจะ ทุลักทุเลนิดนึงนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเทสดูว่าตัวที่เราเปลี่ยนศรเนี่ยมันจะหายหรือเปล่านะครับทุกคนแล้วเรามาดูกันว่ามันจะซึมไหม ขออนุญาตเปิดน้ำก่อนนะครับ ผมจะใช้น้ำเปล่านะวันนี้ ไม่ได้เตรียมมานะฮะ ทุกคน เห็นไหมครับพอเราหยอดน้ำเปล่าลงไป จะเห็นว่ามันไม่มีฟองนะทุกคน ไม่มีฟองขึ้นมานะครับ น้ำนิ่งโอเคนะทุกคน ส่วนฝั่งไฮผมจะไม่ได้เช็คนะครับเพราะรอบที่แล้วเช็คแล้วมันไม่ได้รั่วเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิอีกทีหนึ่งนะครับข้างในเราพอหรือยังนะครับ โอเคก็สิบหก น่าจะเพียงพอแล้วนะทุกคน โอเคนะครับแล้วก็มาเบา ตัวลิ้นปีกผีเสื้อที่เรา ทำการตั้งไว้แต่แรกเนาะ ก็ทำการล็อกให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะทุกคน แล้วเราก็ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีน้ำหยดใต้ท้องไหมความเย็นมาหรือยังนะครับ โอ้มาแล้วนะทุกคน เห็นน้ำไหมครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนง่ายใช่ไหมล่ะเติมเองก็ได้แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้แวคคัมนะครับ ส่วนตัวนี้น้ำเดี๋ยวผมจะหา อะไรมาซับออกนะครับ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ส่วนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคนบ๊ายบาย
เหมือนกับเราใส่จุกจักรยานนะครับรู้สึกว่า เหมือนกันเลย อันนี้หมุนเข้าไปแน่นๆ